ในประวัติศาสตร์โลก มีพระราชินีเพียงไม่กี่พระองค์ ที่ถูกสำเร็จโทษด้วยการตัดศีรษะ ที่น่าสงสัยคือ ผู้ที่เป็นถึงภรรยาประมุขของประเทศ จะต้องทำผิดถึงขนาดไหน ถึงต้องลงโทษกันได้ขนาดนี้ และวันนี้เราจะกล่าวถึงพระราชินีที่โลกรู้จักมากที่สุด ที่ได้ถูกสำเร็จโทษด้วยการตัดศีรษะ พระนางมารีอองตัวเน็ตแห่งฝรั่งเศส มีผู้กล่าวว่า พระนางมารีอองตัวเน็ตเป็นพระราชินีที่สวยที่สุดในยุโรป แต่เป็นผู้ที่ถูกเกลียดชังมากที่สุดเช่นกัน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น พระนางมารีอองตัวเน็ตประสูติเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1755 ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย เป็นพระธิดาของจักรพรรดิฟรานซิสที่ 1 และจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ พระนางถูกพระมารดาส่งมาเพื่อเป็นมเหสีเจ้าชายหลุยส์ออกุสต์แห่งฝรั่งเศส ขณะที่พระนางมีอายุเพียง 14 ปี เรื่องราวเริ่มต้นฟังดูดี มันน่าจะสวยงามเหมือนเจ้าหญิงกับเจ้าชายในนิยาย สุดท้ายก็ได้ครองราชบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ร่วมกัน แต่มันไม่ใช่แบบนั้น ชีวิตในวังแวร์ซายที่เต็มไปด้วยสีสันของแฟชั่น งานเต้นรำ และความสนุกสนาน แม้แต่ช่วงที่ฝรั่งเศสกำลังขาดแคลน ผู้คนอดอยาก พระนางกลับสร้างหมู่บ้านจำลองเพื่อเล่นสนุกในบทบาทของชาวนา และลือกันว่า เมื่อพระนางได้ยินคำว่า ประชาชนอดอยาก แทบจะไม่มีขนมปังจะกิน พระนางตอบว่า
อืม ก็ให้กินขนมเค้กแทนสิ
แม้คำพูดนี้ดูจะไม่มีหลักฐาน แต่มันกลับตราตรึงในหัวของคนที่ฟังไปตลอดกาล ภายใต้สภาพบ้านเมืองที่แร้นแค้น อดอยากปากแห้ง ได้มีผู้ที่หวังจะโค่นล้มราชบัลลังก์ด้วยเหตุผลทางการเมือง ได้สร้างกระแสแอนตี้จักรวรรดิเพื่อเปลี่ยนมือการปกครองให้เป็นของประชาชน ไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองระบอบกษัตริย์เหมือนที่เคยใช้กันมาอย่างยาวนาน การใช้จ่ายเงินของราชวงศ์ถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการล้มล้างระบอบกษัตริย์ และในฐานะพระราชินี พระนางมารีอองโตเนตมักถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย และการมีส่วนร่วมในเรื่องอื้อฉาวต่างๆ เช่น คดีสร้อยเพชรที่พระนางถูกใส่ร้ายว่านำเงินภาษีของประชาชนไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ทั้งที่พระนางไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลย นั่นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พระนางสูญเสียความนิยมในหมู่ประชาชน และมันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเกลียดชังที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ลุกลามไปทีละน้อย โดยข้อมูลที่ถูกส่งต่อๆกันไป พวกเขากล่าวโทษนาง ว่าเป็นต้นเหตุแห่งหายนะ เป็นราชินีผู้ดูดกลืนภาษีทั้งชาติ จนนำไปสู่การปฏิวัติฝรั่งเศส ในปี 1789 พระนางและพระเจ้าหลุยที่ 16 ถูกจับกุม พระนางถูกกล่าวหาว่าทรยศต่อชาติด้วยการส่งข่าวลับให้ออสเตรียบุกโจมตีฝรั่งเศส ทำลายเศรษฐกิจด้วยการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ทำลายศีลธรรมด้วยการลอบมีสัมพันธ์ลับกับข้าราชบริพาร และที่ร้ายแรงที่สุด พระนางเป็นผู้ชักใยพระเจ้าหลุยที่ 16 ในการกระทำที่ไม่เห็นหัวประชาชน โดยข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้ พระนางไม่มีสิทธิ์ให้การโต้แย้งใดๆ หลังการจองจำเกือบ 4 ปี ในที่สุดวันที่ 16 ตุลาคมปี 1793 พระนางถูกพาตัวขึ้นลานประหารกลางกรุงปารีสในชุดสีขาว ศาลปฏิวัติตัดสินให้ประหารชีวิตโดยกิโยตินต่อหน้าประชาชน ซึ่งในขณะนั้น พระนางมีพระชนมายุเพียง 37 พรรษา หลังจากนั้นว่ากันว่า ในห้องโถงแห่งพระราชวังแวร์ซายยังมีผู้ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ บางคนบอกเห็นหญิงในชุดหรูหรา ยืนหันหลังอยู่หน้ากระจก ราวกับกำลังถามตัวเองว่า
ฉันผิดตรงไหน
พระนางมารีอองตัวเน็ตยังเป็นที่สงสัยของใครหลายคน ว่าพระนางผิดจริงตามที่กล่าวหา หรือพระนางตกเป็นเหยื่อของเกมการเมือง ที่ใช้เป็นข้ออ้างในการล้มล้างปฏิวัติกันแน่ เรื่องราวซีรีส์สี่พระราชินีผีหัวขาดยังไม่จบ เราจะไปติดตามพระราชินีองค์ต่อไปกันต่อ แอนโบลีน ราชินีผู้รอบรู้และเป็นที่รักของพระสวามี เป็นถึงพระมารดาของควีนเอลิซาเบธที่ 1 เป็นชนวนในการก่อตั้งคริสตจักรของอังกฤษ เหตุใดจึงถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะจากคำสั่งของพระสวามีที่เคยรักพระนางมากที่สุด แอนโบลีนเกิดในปี ค.ศ. 1507 เป็นบุตรสาวคนที่สองของเซอร์โทมัสโบลีน เธออาจจะไม่สวยเท่าพี่สาว แต่เธอหลักแหลมกว่าและทะเยอทะยานมากกว่า เธอถูกส่งตัวเข้าไปรับการอบรมในรั้วในวังตั้งแต่เล็ก ทั้งราชสำนักในอังกฤษและฝรั่งเศส ที่นั่นได้บ่มเพาะให้เธอมีนิสัยผิดไปจากสาวราชสำนักทั่วไป เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ฉลาดหลักแหลมเกินกว่าสาวในวัยเดียวกัน แม้แต่เรื่องการเมืองและศาสนาที่มีผู้หญิงน้อยคนให้ความสนใจ เธอสามารถพูดคุยได้อย่างสนุกสนาน เธอช่างเจรจาและเรียนรู้วิธีมัดใจคน เธออาจไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุด แต่เธอรู้ว่าจะคุมเกมที่ผู้ชายต้องการเล่นได้อย่างไร คุณสมบัติเหล่านี้ได้พาให้เธอก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพระราชินีของอังกฤษในเวลาต่อมา คืนนั้น ในระหว่างที่เธอเป็นนางข้าหลวงของพระราชินีแคทเธอรีน เธอได้มีโอกาสเข้าร่วมในงานเลี้ยงเต้นรำ และมันเป็นคืนแรกที่เธอได้สร้างความประทับใจให้กับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ผู้ที่กำลังเบื่อหน่ายราชินีของพระองค์ที่อยู่เคียงข้างกันมากว่า 20 ปีโดยไม่มีพระโอรส หลังจากงานเลี้ยง พระเจ้าเฮนรี่เพียรส่งข้อความพร้อมของขวัญราคาแพงให้เธอ และไม่ลืมที่จะทิ้งคำหวานๆว่าพระองค์รักและต้องการเธอมาอยู่เคียงข้างมากเพียงใด แต่แอนโบลินรู้ว่าการถลำเข้าไปในอ้อมกอดของชายผู้ที่มีอำนาจสูงสุด ถ้าไวเกินไปมันจะไม่เป็นการส่งผลดีให้ตัวเธอ เธอเพียรปฏิเสธอย่างสุภาพทุกครั้งเป็นเวลากว่า 7 ปี และครั้งสุดท้ายที่เธอพูดกับพระเจ้าเฮนรี่ก็คือ
หม่อมฉันไม่อาจเอื้อมที่จะเป็นคนของพระองค์ หากไร้ซึ่งการแต่งงาน และหม่อมฉันจะมอบโอรสให้พระองค์เองเพคะ
นั่นทำให้พระเจ้าเฮนรี่พยายามทุกวิถีทางที่จะสมรสกับแอนโบลีนให้จงได้ แต่พระราชินีแคทเธอรีนที่อยู่ด้วยกันมากว่า 20 ปี ไม่ใช่ว่าจะเลิกลากันได้ง่ายๆ พระเจ้าเฮนรี่พยายามขอให้การแต่งงานของพระองค์กับพระราชินีเป็นโมฆะ เพราะพระนางไม่สามารถมีพระโอรสได้ แม้ทางคณะพระสันตะปาปาแห่งนิกายโรมันคาทอลิกจะทรงไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้ แต่พระองค์ก็ไม่ยอมลดละ ด้วยการอ้างว่า พระนางแคทเธอรีนเคยสมรสกับพี่ชายของพระองค์มาก่อน แม้จะเสียชีวิตลงก่อนทำพิธี แต่นั่นถือเป็นตราบาปที่พระเจ้าลงโทษ ให้เป็นเหมือนการแย่งภรรยามาจากพี่ชายทำให้พระองค์ไม่อาจมีบุตรชายได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันขัดต่อกฎมนเทียนบาน ทั้งพระองค์เองยังตัดสินใจแยกคริสตจักรอังกฤษออกจากโรม เพื่อให้การแต่งงานในอนาคตของพระองค์ราบรื่น โดยมีพระองค์เป็นประมุขของคริสตจักรอังกฤษ ซึ่งทำให้มีผลมาจนถึงทุกวันนี้ และทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะมีคนกล้าทำ ในที่สุดได้มีการประกาศให้การสมรสของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนเป็นโมฆะทำให้พระนางแคทเธอรีนต้องออกจากพระราชวัง และพระองค์ได้แต่งตั้งแอนโบลีนให้เป็นราชินีแห่งอังกฤษในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1533 ทุกอย่าง ดูจะเริ่มต้นได้อย่างสวยงามตามที่พระนางแอนโบลีนต้องการ แต่การขึ้นสู่ตำแหน่งพระราชินีของพระนางสร้างความไม่พอใจแก่บรรดาขุนนางและประชาชน ที่เคยอยู่ในฝ่ายของสมเด็จพระนางเจ้าแคทเธอรีนเป็นอย่างมาก รวมถึงการที่พระนางเป็นต้นเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองทางศาสนา ทำให้แม้แต่พระยังไม่ชื่นชมพระนาง และวันที่พระนางรอคอยได้มาถึง พระนางมีพระประสูติการครั้งแรกให้กับพระเจ้าเฮนรี่ แต่โชคไม่เข้าข้าง ที่บุตรคนแรกของพระนางเป็นหญิง ซึ่งมันไม่เป็นไปตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ ต่อมาในปี 1534 พระนางแท้งลูก และในปี 1536 พระนางคลอดบุตรชายที่เสียชีวิตในระหว่างคลอด ทั้งหมดนี้ทำให้พระเจ้าเฮนรี่ผู้คาดหวังที่จะมีรัชทายาทเริ่มหมดความโหยหาในตัวพระนาง พระนางกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้มเหลว และพระองค์ก็เริ่มที่จะมองหาหญิงคนใหม่ แผนการต่างๆก่อตัวขึ้นอย่างลับๆ ในปี 1536 พระนางถูกจับกุมในข้อหาคบชู้กับชายหลายคน และหนึ่งในนั้นคือน้องชายร่วมสายโลหิตกับพระนางเอง แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าทั้งหมดไม่เป็นเรื่องจริง แต่พระนางไม่อาจมีข้อโต้แย้งใดๆ การตัดสินมีต่อหน้าคณะลูกขุนและลงความเห็นว่า พระนางเป็นผู้กระทำผิด ทั้งยังถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดในการวางแผนลอบปลงพระชนม์พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 พระนางถูกตัดสินลงโทษด้วยการตัดศีรษะ ในวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1536 พระนางถูกประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะณหอคอยแห่งลอนดอน รวมระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งพระราชินีเพียง 3 ปีเท่านั้น กล่าวกันว่า ดวงวิญญาณของพระนางแอนโบลีน ไม่เคยจากไปไหนเลยจนทุกวันนี้ บางคืน ทหารยามรายงานว่าเห็นสตรีปริศนาในชุดคลุมเก่าแก่ เดินอยู่ริมระเบียงที่ถูกปิดตายมานาน กลางหอคอยยังคงมีผู้เห็นเงาของพระราชินีในชุดประหาร เดินเข้าไปในวิหาร ก่อนที่จะหายไปในอากาศ ทิ้งความเงียบอันเยือกเย็นไว้เบื้องหลัง เรื่องราวซีรีส์4พระราชินีผีหัวขาดยังไม่จบแค่นี้นะครับ เราจะไปติดตามพระราชินีองค์ต่อไป ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมาเพียง 6 วัน ถูกแต่งตั้งให้เป็นพระราชินีแห่งสกอตแลนด์ พออายุ 14 ก็ได้เป็นพระราชินีแห่งฝรั่งเศส ผ่านการแต่งงานทั้งหมด 3 ครั้ง และทุกครั้งสามีเสียชีวิต พระนางโดนจับติดคุก 19 ปี ก่อนจะโดนตัดสินประหารชีวิตด้วยคมดาบ อะไร ที่ทำให้ชีวิตของพระราชินีผู้เป็นใหญ่ ต้องพลิกผันขึ้นขึ้นลงลงได้ขนาดนี้ เรามาลองไปติดตามด้วยกันนะครับ พระนางแมรี่หรือแมรี่สจวต ประสูติเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1542 เป็นพระธิดาของพระเจ้าเจมส์ที่ 5 แห่งสกอตแลนด์ หลังจากนั้นเพียง 6 วัน พระบิดาถึงแก่กรรม พระนางแมรี่ต้องขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีแห่งสกอตแลนด์ขณะที่มีอายุได้เพียง 6 วันเท่านั้น พระนางกลายเป็นเป้าหมายที่หลายประเทศอยากเป็นดองด้วย ในที่สุด พระมารดาจัดให้พระนางมั่นหมายกับรัชทายาทแห่งฝรั่งเศส และถูกส่งตัวไปฝรั่งเศสขณะที่มีอายุเพียง 5 พรรษา ไปเรียนรู้และเติบโตที่นั่นเป็นเวลากว่า 10 ปี กลายเป็นสตรีที่สง่างาม รอบรู้รอบด้าน พออายุ 15 ได้อภิเษกสมรสกับองค์รัชทายาทฝรั่งเศส และในปีถัดไป พระสวามีกลายเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ทำให้พระนางได้รับการแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระราชินีแห่งฝรั่งเศส เหมือนอนาคตสดใสฉายแววงดงามรออยู่ แต่มันไม่ใช่ หลังจากพิธีราชาภิเษกเพียงปีเศษ พระสวามีเกิดประชวรด้วยโรคน้ำหูติดเชื้อในสมอง และเสด็จสวรรคต พระนางต้องกลายเป็นม่ายในขณะที่พระชนมายุเพียง 18 พรรษา และจำต้องเสด็จกลับสกอตแลนด์ ช่วงนั้น สกอตแลนด์วุ่นวายเกี่ยวกับปัญหาการเมืองและศาสนาระหว่างนิกายโปรเตสแตนต์กับคาทอลิก มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายซับซ้อน มีการก่อการร้ายเป็นระยะระยะ พระนางได้อภิเษกสมรสครั้งที่สองกับพระญาติสนิท ผู้ที่ในที่สุดก็ถูกลอบปลงพระชนม์ที่บ้านพักอันเนื่องมาจากปัญหาความขัดแย้งต่างๆ เพียง2 ปีเศษหลังการอภิเษกสมรสกับพระนาง ประชาชนต่างสงสัยว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำครั้งนี้ แต่หลังจากการเสียชีวิตของพระสวามีเพียง3 เดือน พระนางได้แต่งงานใหม่กับหนุ่มสกอตเจ้าเล่ห์ผู้ที่สังคมสงสัยว่าเป็นผู้วางแผนกำจัดอดีตพระสวามี เรื่องนี้เป็นที่ไม่พอใจอย่างมากต่อประชาชน และขุนนางสกอตแลนด์ พระองค์สูญเสียความไว้วางใจอย่างถึงที่สุด และถูกขุนนางกบฏจับกุม บังคับให้พระนางสละราชสมบัติ และแต่งตั้งให้พระโอรสที่อายุเพียง 13 เดือนดำรงตำแหน่งแทนพระนาง พระนางถูกคุมขังในสกอตแลนด์ประมาณ1 ปี แล้วทรงแอบลักลอบหนีออกมาได้ ได้รวบรวมกำลังพลโดยหวังจะกอบกู้ราชบัลลังก์คืน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ส่วนพระสวามี ถูกส่งไปติดคุกที่เดนมาร์ก เสียสติและถึงแก่กรรมที่นั่นในที่สุด พระนางขอลี้ภัยไปอังกฤษเพื่อหวังพึ่งพิงสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 1ในฐานะพระญาติ เพื่อขอความสนับสนุน แต่ผิดคาด พระนางถูกอังกฤษจับตัวและขังคุกทันที ในข้อสงสัยที่ว่า พระนางอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศอังกฤษ เนื่องจากพระนางเป็นคาทอลิก ที่อาจมีสิทธิ์สร้างความวุ่นวายและแย่งชิงราชบัลลังก์จากอังกฤษได้ เนื่องจากพระนางมีสายโลหิตที่ใกล้ชิดกับทางราชวงศ์มากกว่านั่นเอง พระนางถูกคุมขังในคุกเป็นเวลานานถึง 19 ปี ภายนอกคุกมีความพยายามที่จะล้มล้างการปกครองและเปลี่ยนแปลงศาสนาอยู่บ่อยครั้ง รวมถึง มีการลอบปลงพระชนสมเด็จพระราชินีอังกฤษ และหลายครั้งที่ถูกกล่าวอ้างว่า พระนางแมรี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ในที่สุด ในปี 1586 พระนางถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหากบฏโดยคณะผู้พิพากษา 36 คน ทั้งหมดลงความเห็นว่าพระนางกระทำผิดจริง โดยที่พระนางไม่มีโอกาสต่อสู้ ไม่มีทนายความ ไม่มีโอกาสพิสูจน์ความจริงใดๆ และวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 1587 พระนางถูกประหารด้วยการตัดศีรษะณท้องพระโรงใหญ่ของปราสาทฟอร์เทริงเฮ ขณะนั้น พระนางพระชนมายุเพียง 45 ปี การประหารชีวิตครั้งนี้ สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งยุโรป ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง ชีวิตของพระราชินีแห่งสกอตแลนด์ที่โลดโผนที่สุดในยุโรป จากพระราชินีสู่จักรพรรดินี แล้วต้องติดคุกอีก 20 ปี ก่อนจะจบชีวิตลงด้วยคมดาบของพระญาติ เรื่องราวซีรีส์สี่ราชินีผีหัวขาดยังไม่จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามพระราชินีองค์สุดท้ายต่อไปกันนะครับ แคทเธอรีน ฮาวเวิร์ด พระราชินีที่อายุน้อยที่สุดของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 อายุของทั้งสองพระองค์ต่างกันถึง 30 ปี ความเยาว์วัยไร้เดียงสาทำให้พระองค์ไม่รู้แม้กระทั่งว่า ราชินีควรจะทำอะไรหรือแม้แต่ไม่ควรจะทำอะไร เมื่อเธอเลือกที่จะทำตามหัวใจมากกว่าหน้าที่ มันกลายเป็นจุดจบของราชินีผีหัวขาดคนสุดท้ายของราชวงศ์อังกฤษ แคทเธอรีนเกิดในตระกูลขุนนาง แต่ถูกส่งไปอยู่ในคฤหาสน์ของญาติ เติบโตโดยไร้การดูแลอย่างจริงจัง ไร้กรอบ ไร้ครู และที่นั่นเธอมีความสัมพันธ์ลับกับชายหนุ่มที่ชื่อฟรานซิส เดเรแฮม ตั้งแต่วัยที่ยังไม่เป็นสาวเต็มตัว ไม่มีใครสอนเธอว่า อดีตจะกลับกลายเป็นข้อหา และความไร้เดียงสาจะกลายเป็นอาวุธที่จะมาทำร้ายตัวเธอ หลังการสิ้นพระชนม์ของเจนซีมัวร์ พระราชินีองค์ที่3ที่เสียชีวิตหลังคลอดพระโอรสเพียง 12 วัน พระเจ้าเฮนรี่ไว้ทุกข์อย่างหนัก และวางแผนไว้ว่าจะฝังเธอไว้เคียงข้างเขาในอนาคต ต่อมาพระเจ้าเฮนรี่แต่งงานกับแอนแห่งคลิฟ แต่ภายในเวลาเพียง 6 เดือน พระองค์ก็ขอหย่าขาด เพราะทรงไม่พอพระทัยในรูปลักษณ์ของพระนางเลย แล้ววันหนึ่ง พระเจ้าเฮนรี่ก็ทอดพระเนตรเห็นแคทเธอรีนฮาวเวิร์ด นางข้าหลวงตัวน้อยๆ วัยเพียง 17 ปี ขี้เล่น สดใส ช่างหัวเราะ ในขณะที่พระองค์นั้นอายุ 47 ปี โรคเกาต์กำลังรุมเร้า อ้วนและมีน้ำหนักมาก และที่สำคัญทรงเป็นจอมหึงหวง เพียง 3 เดือนหลังจากที่ได้พบกัน เธอกลายเป็นพระมเหสีองค์ใหม่ ภรรยาคนที่ 5 ของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แต่นั่นไม่ใช่จุดเริ่มต้นของชีวิตเจ้าหญิง มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโดดเดี่ยว เธอกลายเป็นเพียงราชินีไม้ประดับ ที่ถูกทิ้งให้อยู่ในวังซัมเมอร์เพียงลำพัง ไม่มีหน้าที่ ไม่มีอำนาจ และไม่มีโอกาสพูดคุยกับพระสวามีผู้สูงวัยอีกเลย จนเธอได้พบกับโทมัส คาลเปเปอร์ ทหารหนุ่มรูปงาม ที่กลายเป็นความชุ่มฉ่ำถลำลึกหนึ่งเดียวในหัวใจ ภายในวังที่มืดมิด แต่ความลับย่อมไม่มีในวัง ข่าวลือต่างๆเรื่องอดีตของพระนางกับเดเลแฮม และความสัมพันธ์ลับกับคาลเปเปอร์แพร่กระจายออกไป เมื่อความจริงเปิดเผย พระเจ้าเฮนรี่แทบขาดใจ ความรักกลายเป็นความแค้นที่ลุกเป็นไฟ เดเรแฮมถูกจับประหารแบบโหดที่สุดเท่าที่เคยมีมา คาลเปเปอร์ถูกตัดหัว และแคทเธอรีนถูกขังอย่างเดียวดายในวังที่ไม่มีใครเหลียวแล ก่อนถึงวันประหาร พระนางขอซ้อมทุกขั้นตอนการตัดศีรษะทั้งหมดล่วงหน้า เพื่อให้ในวันจริงทุกอย่างจะได้จบลงอย่างไวที่สุด และบนแท่นประหาร เธอไม่แม้แต่จะร้องขอชีวิต แต่กล่าวเพียงว่า
ข้ายินดีตายในฐานะภรรยาของคัลเปเปอร์ ดีกว่าอยู่ในฐานะราชินีของพระเจ้าเฮนรี่
บางคนเกิดมาเพื่อรัก บางคนเกิดมาเพื่อถูกใช้ แต่ว่าเธอ แคทเธอรีน ฮาวเวิร์ด ไม่เคยได้รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ตรงไหน จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ความรักที่เธอไม่เคยได้สัมผัส กลายเป็นสิ่งเดียวที่เธอเต็มใจตายแทนมันได้ และนี่ก็คือชีวิตของแคทเธอรีน ฮาวเวิร์ด ราชินีผีหัวขาดคนสุดท้ายของราชวงศ์อังกฤษ สวัสดีครับ